อยู่ใน Star Wars Episode 1 Jedi Power Battle นะครับ
แล้วมันมีครบทุก episode หรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้ของเครื่อง
<laughs>
Play 1นะ ไป
เราเป็นเจไดแล้วเรามาเล่นอีซง easy อะไรไร้สาระครับผมจะต้องเป็น ผมกำลังทะเลาะกับหุ่นอยู่ครับผมฟันไม่โดนผมฟันโดนแล้ว เยี่ย โอ้ยโอ้ยโดนเลเซอร์ยิงแสกหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นแหละสุดยอดโอ้ย โอ้ยมันหมุนมันหมุนครับมันหมุน ไอ power Jedi power อุ๊ Jedi power Jedi
แรงแรงแรง เป็นไงล่ะ
ไอ้พวก
ว้า
เฮ้ยพลังชีวิต
ไม่ไงนี่เก็บได้เก็บไปเลย พลังผมมาแล้ว
โอ้ เฮ้ยหนีนี่หว่าหนี เอาแล้วห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย โดนลุมผมโดนลุม ดาบยาวดาบยาวเฉยดาบยาวแล้วดาบยาวดาบยาว ผมต้องไปอย่างใจเย็นแล้วครับ เฮ้ยนั่นพลังชีวิต โอ้